ครับสวัสดีนะฮะสวัสดีพี่ทุกคนนะครับต้อนรับสู่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ วันนี้ก็อยู่กับก๊อฟนะพาดูตามหัวข้อเลยมีรถเอเวอเรสต์สปอร์ตนะเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะครับจาก โรงงานฟอร์ดเลยนะว่าเขาแต่งอะไรกันมาบ้างนะครับน่าจะมีบางสื่อนะครับที่พาไปแล้วนะ พาไปดูแล้วเดี๋ยวก็พาดูกันบ้างนะครับ นิดหนึ่ง กล้องหลัง ปึ๊บ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัว Everest Sport นะจากโรงงานเลยนะครับก็จะมีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวแพ็กเกจ ตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับแต่งจากโรงงานเขามีตัวไหนมาบ้างเพิ่มเติมให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะฮะเริ่มจากข้างหน้าก่อนก็เป็นเรื่องของตัวคิ้วนะฮะ ครอบไฟหน้า นี่คือชุดแต่งจากโรงงาน Ford นะครับ วัสดุผิวจะด้านๆหน่อยนะครับเวลาจับเนี่ยตัวครอบไฟหน้าจะด้านๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เป็นกระจังหน้า FORD นะครับ กระจังหน้า FORD แบบนี้นะ สีแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะเป็น piano black นะสีดำเงา นะคำว่า Ford เนี่ย FORD นะฮะแล้วก็ลักษณะของกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ นี่คือกระจังหน้าจากโรงงาน Ford นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ซุ้มล้อ นะฮะ ซุ้มล้อจาก Ford นะครับสีก็จะเป็นแบบนี้ซุ้มล้อ6นิ้ว แบบด้าน นี่ยื่นมานะครับ คุมกับตัวล้อ ไปแบบนี้เลยนะฮะ มันก็จะยื่นมาประมาณนี้นี่คือซุ้มล้อ6นิ้วจาก Ford นะถามว่าข้อดีจากชุดแต่งนะ original จาก Ford เลยนะครับมันดีตรงไหนก็คือเรื่องของการรับประกันในเรื่องของอะไรชุดแต่งที่มาจากโรงงาน Ford โดยตรงนะประกอบขึ้นสายพานมาเลยเนี่ยก็จะได้เรื่องของประกันนะครับชิ้นส่วนตัวนี้ก็คือ5ปีหรือ 150,000 โลนะครับตามประกัน Ford จากโรงงานนะ ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่ base rack นะครับในการบรรทุกด้านบนแบบนี้ นะอันใหญ่เลย คือแบบเบลเลอร์เทอร์อะนะฮะไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับด้านบน นี่ก็จะใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ collab กับตัว ARB เหมือนเดิมนะครับ ARB ของชุดแต่งนะก็จะดีลกับทาง Ford เป็นหลักนะครับในชุดแต่ง มาก็จะมาแบบนี้รวมถึงตัวชุดครอบนะครับก็จะเป็นครอบตัวไฟท้ายนี่ครอบไฟท้ายนะฮะ จาก Ford นะผิวมันจะไม่ได้เงาเหมือนกับชุดแต่งที่เราแต่งกับซัพพลายเออร์นะครับจะเป็นผิวทรายๆผิวด้านๆหน่อย อันนี้คือชุดจาก Ford นะครับก็คือได้ครอบไฟหน้า ได้ครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็ได้ซุ้มล้อ4ล้อแล้วก็ตัว rack ด้านบนนะครับ ก็ปีนขึ้นไปราวหลังคามันเอาออกไปเลยนะไม่มีราวหลังคานะ ฮะมันจะใส่เป็นชุดที่ติดตั้งเรื่องของการบรรทุก rack เข้ามาเองนะครับ เป็น base rack ขนาดใหญ่ อ่ะก็ปีนขึ้นก่อนปุ๊บนี่แบบนี้ นะฮะ ด้านบนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะชุดแต่งจากโรงงานบรรทุกสัมภาระสาย touring ต่างๆนะครับออกแคมป์ออกอะไรก็น่าจะถูกใจกันประมาณนึงเพราะว่ามันบรรทุกด้านบนได้เยอะเลยมันจะบรรทุกได้เยอะกว่าปกตินะน้ำหนักนะครับในการบรรทุกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวราวหลังคาตัวนั้นแหละมันใช้เป็นชุดที่รองรับการบรรทุกโดยตรงนะครับแล้วก็จะมี scuff plate นะฮะนี่ จากโรงงานมาให้นะ แล้วก็คิ้วตัวนี้นะฮะ ติดมา เป็นชุดแต่งให้มันรับ เข้ากับตัวซุ้มล้อนั่นเองนะครับตัวปกติมันจะไม่มีนะเพราะนี่มีซุ้มล้อเซตนี้นะอันนี้พี่จะได้ซุ้มล้อเพิ่มไปด้วยนะซึ่งการใส่ซุ้มล้อมาแบบนี้แล้วนะสิ่งที่พี่จะเห็นเลยคือ กับล้อสีดำเดิมเอาตรงมันก็ใช้ได้ นะอยู่ในระดับ มาตรฐานกำหนดเนาะแต่ ชุดนี้แล้วนะพี่เปลี่ยนล้อไปอีกอันหนึ่ง นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางไป feel มันจะดีขึ้นมากมันจะหน้าตามจะหล่อเลย นะครับ เนี่ยมันจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้มันเข้ากัน กับตัวคิ้วล้อนะครับให้มันเสมอกันพอดีเนี่ยเอาออฟเซ็ตสักบวก15นะลายฮิตล้อเบาหน่อยใส่ยางเป็น AT นิดนึง นะครับพร้อมลุยเลยคันนี้นะครับตัวนี้มันเป็นทรงลุยนะ ทรงออฟโรดทรงออกแคมป์ออกทริปแต่ว่ายางไม่ค่อย match กับจุดประสงค์ชุดแต่งสักเท่าไหร่นะในความคิดของก๊อฟนะครับมันจะประมาณนี้พี่ก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะใส่ยาง AT นะล้อออฟเซ็ตบวก15ให้มันเข้ากับเสมอคิ้วหล่อเลยนะครับหล่อเลยแค่นี้จบเลยแล้วจะเอาเซตนี้ก็ได้นะสำหรับใครที่อยากเป็นสาย touring นะครับก็มีตัวนี้แบกมาข้างบนแล้วแต่ข้อเสียนะก็ต้องพูดกันบ้างนะครับข้อดีไม่ใช่มีดีอย่างเดียวนะ ของการมี rack หลังคา นะครับอันใหญ่ๆแบบนี้เลยก็เป็นในเรื่องของเสียงนั่นเองนะ เสียงเวลาวิ่ง เข้ามา ขับเร็วๆเนี่ยเสียงจะเข้าแน่นอนนะครับมีเสียงแน่นอนยังไงก็มีเสียงอันนี้ก็ต้องรับกันให้ได้นั่นเองนะครับเอามาดูภายในกัน นะฮะสำหรับรุ่นสปอร์ตปกติรีวิวข้างนอกเยอะแล้วนะครับพาดูข้างในกันบ้าง ภายในนะครับภายในของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะลายไม้ก็จะเป็น แนวสีเทานะครับเทาเข้มๆหน่อยนะทุกอย่างบังคับเป็นไฟฟ้านะวัสดุทุกอันเนี่ยนิ่มมือนวลมือหมดนะครับเป็น soft touch ทั้งหมดเลยจับไปนี้หรูหรานะฮะตัวมือเปิดของ Ford นะครับ Next Gen ก็จะย้ายมาอยู่ที่ตัวออกประตูเลยนะครับไม่มีมาดึงซ้ายดึงตรงนี้ให้เกะกะนะออกรถก็กำเลยนะครับซ่อนก็ทำให้ตัว ผิวประตูนะครับการออกแบบดีไซน์นะเรียบหรูดูดีแล้วก็เรียบง่ายขึ้นมานะฮะ อันนี้ของพวงมาลัยแน่นอนนะฮะ multifunction พวงมาลัยไฟฟ้านะครับบังคับง่ายขับง่ายน้ำหนักเบา นะควบคุมรถได้ดีนะครับรถหนัก2 ตัน 5 ได้นะเติมน้ำมันเต็มๆเนี่ยขับสบายๆเลยเพราะว่าไฟฟ้านะครับผู้หญิงขับได้แน่นอนนะไม่ต้องกังวลเป็นหนังสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีดำพวงมาลัย multifunction นะควบคุมหน้าปัดเดินไมล์ ฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะครับมีให้ใช้นะเปิดปิด Lane Keep รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าใน Adaptive Cruise Control นะครับ Speed Limit ทุกอย่างมีให้ครบอยู่ในพวงมาลัยตัวนี้แล้วนะครับระบบสตาร์ทเป็น Push Start นะแล้วก็ เรื่องของระบบไฟก็ครบหมดนะฮะมีไฟอัตโนมัติในตัวนี้เป็นตัวเพิ่มออปชันด้วยเนี่ย พี่จะได้ไฟเขาเรียกว่าเป็นแบบ auto high beam นะเปิดปิดไฟสูงต่ำ auto นะครับมีมาให้ครบทั้งหมดนะแล้วก็ปรับระดับไฟหน้าได้4ระดับตัวนี้ นะฮะ0 1 2 3 4นะ1 2 3 4คือมันจะกดไฟลงอย่างนี้นะครับเวลาเราหน้าเราเชิดนะใช้กดไฟหาพื้นถนนเวลาเราบรรทุกหนักๆนะครับฝาท้ายเป็นออโต้นะครับตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังมีให้นะที่วางแก้วน้ำสองฝั่งเลยนะซ้ายขวาฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับ วางตรงนี้ บางคนถามนะถามก็ว่าวางตรงนี้มันก็บังช่องแอร์นะครับเนื่องจุดประสงค์คือให้บังเลยนะเวลาเราวางเย็นๆไง กินน้ำนะครับแก้วน้ำเย็นๆเข้ากับร้านอเมซอนมากาแฟเย็นนะครับวางตรงนี้เจอแอร์เป่าอุณหภูมิของน้ำมันจะได้เย็นได้นานมากขึ้นนะครับนี่คือจุดประสงค์ที่วางเอาไว้ กระจกมองหลัง พี่ได้กระจกมองหลังที่เป็นตัดแสงออโต้อยู่แล้วนะฮะช่องชาร์จ Type A เห็นนะ ตัวนี้เอาไว้ชาร์จในเรื่องของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับไม่ต้องเดินสายพลุงพลังแล้วนะเราซื้อกล้องมาเราก็แปะปุ๊บเดินสายเสียบเข้าไปเสร็จเลยทำเองได้เลยนะครับไม่ต้องไปพึ่งช่างแล้ว นะแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดบังคับต่างๆนะที่วางแว่นนะครับผ้าบุหลังคาสีเทาตัดด้วยสีดำนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอใหญ่ 12.4 นิ้วนะในรุ่นเพิ่มแพ็กเกจนะย้ำในรุ่นเพิ่มแพ็กเกจจะได้หน้าจอนี้จุดชาร์จ wireless มีให้ครบอยู่แล้วนะฮะมืดไปหน่อยนึงนะเดี๋ยวก็ เปิดแฟลชให้ก่อนน่าจะชัดขึ้นอ่ะโอเค นะฮะนี่นะ ชาร์จ wireless Type C Type A นะครับ แอร์ ปรับอัตโนมัตินะครับมีให้ใช้อุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวานะครับมีให้ใช้เหมือนกัน นะเรียกว่าความปลอดภัยก็แอร์แบ็ก7ลูกนะเบรกมือไฟฟ้านี่เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto start stop สำหรับ Euro 5นะครับไม่ชอบกดปิดได้เลยที่รถมันจะดับๆนะ ตัวนี้ก็เป็นโหมดการขับขี่4โหมดนะครับมีโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดถนนลื่นนะครับโหมดลากพ่วงนะให้ได้ใช้งานกันเรากดโหมดแล้วมันได้อะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับน้ำหนักคันเร่งน้ำหนักเบรกน้ำหนักพวงมาลัยต่างๆนะมันจะถูกปรับเซตให้เหมาะกับการขับขี่นะเพิ่มความปลอดภัยต่างๆในการขับขี่นั่นเองนะครับที่ Ford ให้มาถึง4โหมดด้วยกันนะในรุ่นนี้แล้วก็ลายเบาะนะครับ เป็นลายสปอร์ตนี่ สีดำนะฮะมีคำว่าสปอร์ตที่เบาะนะฮะตรงนี้นะผ้ามันจะเป็นผ้าเหมือนกับหนังแบบเม็ดตะข่ายระบายอากาศนะครับเวลานั่งเนี่ยก็ยาวไปถึงตรงที่เรานั่งตรงก้นเราเลยนะครับกับหลังก็ช่วยให้อากาศต่างๆเวลาเรานั่งเนี่ยมัน flow ได้ดีมากขึ้นนะครับไม่อึดอัดตัวเบาะเองก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับมีปีกของตัว ตรงหลังนะช่วยโอบกระชับร่างกายนะครับทำให้ผู้ขับขี่นะไม่แกว่งไปแกว่งมานะเวลาเราเข้าโค้งต่างๆนะครับคาด belt ไปเราจะได้กระชับนะลดความเมื่อยล้านั่นเองนะครับซึ่งจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งผู้โดยสารตอนหน้าด้วยแล้วก็ผู้ขับขี่ด้วยนะรวมถึงการปรับไฟฟ้า จะได้การปรับไฟฟ้านะครับเป็น8ทิศทางแบบนี้นะเดินหน้านะฮะถอยหลังนะครับยกเบาะขึ้นเบาะลงนะครับพนักพิงแล้วก็ส่วนตัวนี้ดันตรงกลางหลังนะครับปรับให้เข้ากับสรีระแล้วก็พวงมาลัยเองก็ปรับได้อีก4ทิศทางนะครับก็คือยกขึ้นยกลงนะครับดึงเข้าดึงออกแบบนี้4ทิศทางพวงมาลัยปรับ4ปรับ8นะครับก็ทำให้การปรับ ของการขับขี่เรียกว่าแทบจะเข้ากับสรีระของทุกๆคนเลยแหละนะครับเพราะว่ามันปรับได้เยอะมากๆนะมาดูตอน2กันบ้างนะครับ ในส่วนของตอน2ก็จะเป็นอย่างที่เห็น นะฮะลำโพงต่างๆมีให้10ตัวนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับจุดชาร์จ Type C Type A แล้วก็ในเรื่องของตัวเปิดแอร์ด้านหลังนะครับก็หมุนตรงนี้ได้นะตัวแอร์ตอน2ตอน3จะเป็นแอร์ราวนะครับ แบบนี้นะฮะช่องเนี่ยปรับคล้ายๆรถตู้นั่นแหละ นะครับไปถึงตอน3นะฮะ ซึ่งเบาะตอน2ก็จะปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับดึงใต้เบาะ เนาะ นะครับโอ้ก็ใช้มือเดียวไม่ถนัดเลยเอาเป็นว่ามันยกตัวนี้นะครับแล้วมันก็ผลักซ้ายผลักขวาได้นะตัวพนักพิงเนี่ยมันจะล่างหลังตรงแต่เราก็ปรับลงได้อีก1 step นะครับ มันก็จะเอนนอนแบบนี้นะทำได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับส่วนการที่เราจะขึ้นไปข้างหลังนะครับก็ดึงตรงนี้นะพับลงมาแล้วก็ไหลไป นะครับแค่นี้ ตอน3ก็ยกขึ้นได้อันนี้มีตัวเอามาโชว์ในเรื่องของตัวปูสัมภาระด้านท้ายนะครับจาก Ford นะฮะเวลาเราใช้ขนต่างๆนะครับไม่ได้ใช้ตอนหลังก็บรรทุกได้แบบนี้นั่นเองนะครับฟึบนะเบลต์มีให้3จุดเลย ตัวนี้นะครับ เท้าแขนนะดึงออกมา เป็นแบบนี้นะฮะมีที่นี่เห็นไหมสไลด์ด้วยนะครับ ฟึบอีกทีนึง ฟึบนี่ให้ได้ใช้กันนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะเวลานั่งกัน4คนนะครับก็มีตัวนี้เท้าแขนให้ นะ นี่คือ ภายในนะตอน1ตอน2นะครับ ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยที่จะไม่เหมือนรุ่นปกติอีกอันหนึงก็ในเรื่องของมือเปิดนะครับมือเปิดไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรมือเปิดของพี่จะได้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงกระจกด้วยนะฮะ เป็นสีดำเงาหมดรถสีขาวสีส้มสีเทาสีบรอนซ์อะไรไม่สนใจทั้งนั้นน่ะไอ้2ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างกับมือเปิดจะเป็นสีดำคิ้วโลโก้จะเป็นสีดำนะในรุ่นสปอร์ตนะครับแล้วก็มีคำว่าสปอร์ตตัวนี้ส่วนไอลายสติ๊กเกอร์ตัวนี้จะต้องเป็นรุ่นที่แต่งจากโรงงานเท่านั้นนะครับพี่ถึงจะได้มานะ แล้วก็ที่ไม่เหมือนเขาก็คือตัวอักษรเอเวอเรสต์ครับ นะฮะค่าท้ายเอเวอเรสต์ในรุ่นสปอร์ตจะเป็นสี ebony นะฮะหรือว่าสีชาก็ได้นะครับสีชาสีเทามันสีหลากหลายเหลือเกินแล้วแต่เรียกแล้วกันนะครับศัพท์คือสี ebony นะครับแต่หลักๆจะเป็นสีนี้ถ้าเป็นพวกไทเทเนียม นะฮะจะเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะครับหรือโครเมียม เอาไฟแบตหมดนะครับปกติกดจิ้มแล้วมันก็ขึ้นเลยนะ นี่คือแต่งจากโรงงานนะฮะตัวใหม่ในรุ่น Everest Sport เรื่องของราคาปกติเนี่ย ราคามันก็จะอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะครับ ในรุ่น Sport บวกแพ็กเกจแล้วถ้ามีตัวแต่ง rack ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับราคามันก็จะเพิ่มอีกนะก็ไม่แน่ใจนะไม่แม่นนะ 40,000 50,000 วะประมาณนี้นะครับกับชุดแต่งตัวนี้ที่จะเพิ่มเข้ามานะฮะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับกับอัปเดตรถเนาะเพิ่งมาแล้วก็มีตัวโชว์ด้วยลูกค้าหลายคนก็น่าจะมีรอดูอยู่ว่าไอรุ่นสปอร์ตนะ Everest Sport ตัวแต่งเนี่ยหน้าตาจริงเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนด้านหลังของด้านนี้นะฮะทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับในของการตกแต่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันในช่วงบ่ายนะฮะวันนี้นะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ